ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของดวงสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของชาวราศีหรือว่าลัคนาพฤษภค่ะ ประจำเดือนมิถุนายน 2563 นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้าง บางคนเนี่ยเกิดในราศีเมษแต่ว่าอยู่ในลัคนาพฤษภนะคะ ก็สามารถดูได้ทั้ง2ราศีเลยนะคะ แล้วก็ดูทั้งลัคนาแล้วก็เมษเลยสำหรับวันที่นะคะว่าคนที่เกิดในวันที่เท่าไหร่อยู่ราศีอะไรณัฏฐ์โพสต์เอาไว้แล้วนะคะที่ description นะคะสามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ แล้วก็ฝากช่องทางการติดตามเอาไว้นิดนึงนะคะ Facebook Fanpage และ YouTube Channel ที่มีชื่อว่าณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ใน Facebook Fanpage นะคะจะมีการไลฟ์สดทุกวันอังคารและวันศุกร์ช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มจนถึง 3 ทุ่มค่ะ สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้นะคะ แล้วก็ณัฏฐ์ได้ทำการเลือกไพ่เอาไว้แล้ว แล้วก็วางเอาไว้เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะคะว่าไพ่แต่ละใบจะอยู่ในตำแหน่งไหนบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ แทนความเป็นตัวตนของคุณจิตใต้สำนึกของคุณไพ่ใบนี้นะคะ สามารถลิงก์ได้กับทุกๆใบเลย เพราะว่าทุกๆเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายหรือว่าเรื่องดีมักจะส่งผลกระทบต่อสภาวะจิตใจ ต่อจิตใต้สำนึกของคุณต่อความรู้สึกของคุณนะคะ ไพ่ใบนี้สำหรับชาวพฤษภเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่า ช่วงนี้คุณต้องการคำชี้แนะ ช่วงนี้คุณต้องการการบอกเส้นทางการแนะนำจากใครบางคนว่าคุณควรที่จะทำอะไรและไม่ควรที่จะทำอะไร ในขณะเดียวกันบางทีอะค่ะมันอาจจะอยู่ในช่วงของหัวเลี้ยวหัวต่ออะไรบางอย่างที่คุณกำลังตัดสินใจว่าจะเอายังไงดี ถ้าเกิดว่ามีใครที่มาชี้แนะคุณนะคะ ก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดว่าชาวพฤษภนะคะ ไม่มีที่ปรึกษาหรือว่าไม่มีใครที่อารมณ์แบบเหมือนไลฟ์โค้ชอะนะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบคอยแบบเอ๊ะควรที่จะทำยังไงดีหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ณัฏฐ์ก็อยากที่จะเสนอตัวเองนะคะ เพื่อที่จะเป็น choice เป็น choice หนึ่งในการเลือกของคุณว่าโอเค คุณกำลังตัดสินใจอยู่แล้วคุณควรที่จะทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถมาดูดวงส่วนตัวได้นะคะ อันนี้แอบ tie-in นิดหนึ่งนะคะ นี่แหละค่ะ ความเป็นตัวตนของคุณก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ การเงินนะคะได้ไพ่ใบนี้นะคะสำหรับชาวราศีหรือว่าลัคนาพฤษภค่ะ หมายความว่า ให้ระมัดระวังรายจ่ายที่คาดไม่ถึงหรือว่ารายจ่ายที่ไม่ได้เตรียมตัวค่ะ ระวังด้วยหรือว่าบางทีอาจจะมีการเตรียมตัวล่วงหน้าแต่ว่าไม่ทันก็ได้นะคะ ตัวอย่างเช่นเฮ้ยนี่อ่ะมันจำเป็นที่จะต้องใช้ในช่วงของเดือนในช่วงของสิ้นเดือนนี้แล้วล่ะ แต่ว่าเงินมันยังไม่พอหรือว่าไม่รู้ว่าจะหายังไงนะคะ หรือในขณะเดียวกันให้ระมัดระวังรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งที่มันไม่คาดคิดมาก่อนนะคะสิ่งที่แบบจู่ๆขับรถไปยางแตกเงี้ยค่ะก็คือจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนยางเส้นหนึ่งก็ต้องเท่าไหร่แล้วเป็นพันแล้วอะไรเงี้ยค่ะให้ระมัดระวังเอาไว้ให้ดีนะคะระมัดระวังเอาไว้ให้มากๆเลยนะคะในรายจ่ายในลักษณะนี้แต่ว่าถามว่ารายรับเป็นยังไงบ้างต้องบอกเลยนะคะว่ารายรับอะค่ะมันเหมือนกับ รายรับอะรับเข้ามาก็เพื่อที่จะเตรียมตัวจ่ายในรายจ่ายที่รู้แล้วว่ามันคืออะไรอะมันจะเป็นฟีลเนี้ยนะคะดังนั้นการเงินของชาวพฤษภเองให้รัดเข็มขัดเอาไว้ให้ดีๆเนาะเปิดไพ่คำแนะนำให้1ใบนะคะ คำแนะนำที่62นะคะอาจจะยาวสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวนะจะอ่านให้ฟังว่าปลาไม่เข้าใจหรอกว่านกอะค่ะได้เห็นโลกกว้างแค่ไหนในขณะเดียวกันนะคะนกก็ไม่มีทางรู้หรอกว่าความรู้สึกที่ว่ายอยู่ในน้ำอะค่ะมันเป็นยังไงนั่นหมายความว่ามันไม่มีใครเข้าใจคุณอะไม่มีใครเข้าใจสถานการณ์ของคุณได้เท่าตัวคุณเองดีที่สุดหรอกนะคะดังนั้นน่ะ ไม่ว่าคุณอยากจะไปปรึกษาใครคือนัทรู้สึกค่อนข้างที่จะลิงก์กันนะคะไม่ว่าคุณอยากที่จะไปปรึกษาใครหรือว่าอยากที่จะหาใครสุดท้ายแล้วอะค่ะก็จะต้องเป็นตัวคุณเองนี่แหละที่จะต้องเผชิญหน้ากับเรื่องพวกนี้ค่ะ ให้ได้และต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะสำหรับชาวพฤษภค่ะคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายหรือว่าเรื่องดีในชีวิตนะคะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปคนที่โชคดีที่สุดอะเดี๋ยวไอ้ความโชคดีของเขามันก็ต้องหมดไปอะนะคะมันไม่มีใครแบบกราฟพุ่งอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงเนี้ยเพียงช่วงเนี้ยชาวพฤษภเองแค่ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเงินเท่านั้นเอง นะแล้วก็อีกอย่างนึงค่ะการที่คุณต้องการคำชี้แนะถามว่ามันมีคนคนนี้อยู่หรือเปล่านัทก็รู้สึกว่ามีนะเพราะว่านอกเหนือจากคนแล้วอ่ะมันก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามีพระค่ะ ชาวพฤษภเองอ่ะอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือหรือว่าศรัทธาเป็นหลักๆอยู่แล้วซึ่งนัทมองว่าน่าจะเป็นสายพระไม่ใช่สายแบบเทพเจ้าหรือว่าอะไรด้วยน่าจะเป็นแบบ แนวหลวงพ่อหลวงปู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะยึดท่านเอาไว้เป็นตัวเป็นแสงสว่างชี้นำแนวทางหรือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของเพื่อนพ้องกันบ้างเพื่อนพ้องในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าบางทีการเจอกันแต่ละทีนะคะก็อาจจะเป็นฟีลของการแอบเจอแล้วก็เจอกันนะแล้วก็ไม่โพสต์ลงโซเชียลนะคะแล้วก็ไม่โพสต์ลงสื่อต่างๆนะคะเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนคนอื่นเขาน้อยใจหรืออะไรเงี้ยค่ะอาจจะเป็นในลักษณะนั้นหรือในขณะเดียวกันตัวเพื่อนของคุณนะคะอาจจะเป็นเพื่อนที่คนอื่นเขาคาดไม่ถึงว่าคุณเป็นเพื่อนกับคนคนนี้นะคะก็เลยไม่อยากจะบอกใครมันเป็นความสัมพันธ์ ที่ ต้องมีความลับอะต้องมีความลับอะไรบางอย่างอยู่กับเพื่อนนั่นแหละนะคะหรือว่าเพื่อนอาจจะเป็นฟีลของการกุมความลับของคุณอยู่ก็ได้นะคะคือเน่เธอห้ามทำนะฉันกุมความลับอะไรบางอย่างของเธอไว้นี่เป็นฟีลนี้นะคะแต่ว่าก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นนะก็คือเพื่อนกันนั่นแหละนะคะอาจจะเป็นการขู่กันเล่นๆก็ได้นะคะอ่ะ หรือในขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นในลักษณะของการกุมความลับของกันและกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนที่สนิทมากๆหรืออะไรเงี้ยคือที่สนิทมากไม่กล้าทิ้งกันเพราะว่ากลัวอีกฝ่ายนึงเอาความลับของอีกฝ่ายหนึ่งไปบอกนะคะโอ้ยไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นนะคะอ่ะโอเคค่ะต่อมานะคะเรามาดูบรรยากาศของการสื่อสารกันบ้างดีกว่าค่ะการสื่อสารนะคะของชาวพฤษภเองเนี่ยด้วยพื้นฐานแล้วนะคะของชาวราศีหรือว่าลัคนาพฤษภคุณเป็นคนธาตุดินอยู่แล้วการสื่อสารคุณจะเขาเรียกว่าพูดน้อยต่อยหนักพูดทีนึงเจ็บเจ็บเลยอ่ะคือแบบน้ำผึ้งอาบยาพิษหรืออะไรเอ้ยมีดอาบยาพิษหรืออะไรอย่างนั้นนะคะไปเลยนะคะแล้วก็โดยเฉพาะในช่วงของเดือนมิถุนายนมันเหมือนกับว่าคุณมีคำพูดอะไรบางอย่างที่คุณเก็บเอาไว้อะค่ะถ้าเกิดว่าคนคนนั้นหรือว่าใครที่ไม่เข้ามายุ่งวุ่นวายอะไรกับชีวิตคุณอะคุณก็จะไม่ทำอะไร ไปอะคุณก็จะไม่พูดอะไรออกไปแต่ถ้าเกิดว่าเขา มาอะไรมากๆเงี้ยค่ะคุณก็ มีโอกาสที่จะจัดการกับเขาด้วยคำพูดที่แบบคนคนนั้นช็อกไปเลยอะไรเงี้ยค่ะได้เหมือนกันนะคะคำพูดของคุณจะเป็น feel นี้เลยใช่หรือเปล่านะคะคือจริงๆอะค่ะดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าปกตินะคะกว่าเดือนมิถุนายนสักเล็กน้อยนะคะบางคนเนี่ยอาจดวงเดือนมิถุนายนอาจจะมาก่อนเดือนนะคะดังนั้นลองสังเกตตัวเองดีๆสิว่าใช่หรือเปล่านะคะหรือว่ามาหลังก็ได้นะ โอเคค่ะต่อมานะคะเรามาดูบรรยากาศของญาติกันบ้าง ญาติพี่น้องนะคะหรือว่าอยู่ในตำแหน่งพันธุค่ะช่วงนี้ไม่ค่อยสนใจกันสักเท่าไหร่นะคะอาจจะมีเรื่องบาดหมางใจกันมาก่อนหรือว่าเรื่องคลางแคลงใจกันมาก่อนก็เป็นไปได้เหมือนกันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเธอก็ไม่เข้าใจฉันฉันก็ไม่เข้าใจเธอเหมือนกันหรือสิ่งที่พูดค่ะพูดกันได้3คำทะเลาะกันละเถียงกันไปแล้วสัก10คำอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเกิดเป็นอะไรที่แบบ อย่าเพิ่งมายุ่งกันดีกว่าเนาะเพราะ ความคิดไม่ตรงกันอย่างนั้นนะคะก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะบรรยากาศของญาตินะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของบุตรหลานและบริวารกันบ้างนะคะเริ่มต้น จากบุตรหลานเริ่มต้นจากคนในครอบครัวกันก่อนนะคะ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะหมายความว่า บางทีลูกหลานอาจจะไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับคุณนะคะเขาอาจจะต้องไปเรียนในที่ไกลๆนะคะหรือว่าติดสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะให้ทำให้กลับมาบ้านได้ถามว่าอยากกลับหรือเปล่าอยากกลับนะคะรอเวลาที่จะกลับมาเพียงแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับหัวหน้าก็ต้องขึ้นอยู่กับบุคคลที่3อ่ะขึ้นอยู่กับใครบางคนที่เขาจะให้กลับได้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็น feel นั้นเลยจะเป็น feel ของการรอคอยนะคะรอจนเบื่อเลยอะนะคะโอเคเปิดไพ่เพิ่มสิความอบอุ่นกำลังจะเข้ามานะคะแสดงว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะคือคุณอาจจะได้ข่าวว่าเฮ้ยเขาจะสามารถกลับบ้านได้หรือว่าเขาจะกลับมาอยู่บ้านสักประมาณอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีวันหยุดชดเชยนู่นนี่นั่นหรือเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาได้กลับมาบ้านจริงๆนะคะก็เป็นไปได้เหมือนกัน ต่อมานะคะจะขอพูดในเรื่องของบริวาร บริวารก็คือลูกน้องคนในที่ทำงาน หรือว่าคนที่มีสถานะด้อยกว่าคุณนะคะ นั่นก็คือ บรรยากาศของบริวารเนี่ยจะเป็น feel ที่แบบว่าเขาค่อนข้างที่จะเรื่อยๆเอื่อยๆเฉยๆนะ หรือแม้แต่กระทั่งบางทีอะค่ะบริวารเขาอาจจะไม่ค่อยมีใจจดใจจ่อกับสิ่งที่ทำสักเท่าไหร่ ง่วงเหงาหาวนอนตอนกลางคืนอาจจะติดซีรีส์เกาหลีนะคะ หรือว่าทำงานไม่ทันส่งเวลาเพราะอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยคือทำงานช้ากว่ากำหนดนะคะจะเป็น feel นั้นนะคะ ต้องได้รับการกระตุ้นสักเล็กน้อยเนาะสำหรับในเรื่องของบริวารนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของ ความรักกันบ้างนะคะสำหรับความรักของชาวพฤษภเนี่ย ความสัมพันธ์ของอันนี้เริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วมีแฟนมีสามีหรือว่ามีภรรยาแล้วนะคะความรักถือว่าเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยเพียงแต่ว่านิดนึงตรงที่ว่าบางทีอาจจะใกล้ชิดกันมากจนเกินไปดังนั้นอาจจะต้องเว้นระยะห่างหรือว่าต้องมีพื้นที่ส่วนตัวให้กับกันและกันให้มากกว่านี้สักหน่อยนึงจริงๆเรื่องของความรักอะค่ะรักกันอยู่แล้วไม่ได้มีอะไรเลยนะคะไม่ได้มีแบบมีปัญหาอะไรเลยเพียงแต่ว่าบางทีมันใกล้กันมากจนเกินไปหรือว่าบางทีเราอาจจะไปตามติดชีวิตเขามากจนเกินไปก็เป็นไปได้นะคะลองดูซิว่าไพ่คำแนะนำอยากจะบอกว่าอะไรค่ะ ได้ไพ่ใบเดิมนะคะ สักครู่หนึ่ง แต่ว่าจริงๆก็สามารถเปิดได้นะคือไพ่เนี่ยบอกมาว่าไพ่คำแนะนำที่45นะคะเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญนะคะอย่าหวั่นไหวง่ายๆหมายความว่าบางทีตัวคุณและตัวเขาอะค่ะอาจจะหลงลืมสิ่งที่ตั้งเป้ากันเอาไว้นะคะตัวอย่างเช่นแข่งกันลดน้ำหนักอ้าวลดไปลดมาเฮ้ยชวนกันไปกินหมูกระทะดีกว่า <laughs> แบบนี้ค่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าจะเปิดไพ่คำแนะนำเพิ่มให้อีกหนึ่งใบนะคะ คำแนะนำที่115บอกว่าก็กำแพงสูงสักขนาดนั้นเอ๊ะมันเรื่องอะไรมันไม่ใช่เรื่องหมูกระทะแล้วล่ะนะคะ <laughs> มันอาจจะเป็น ความอีโก้ของตัวคุณหรือว่าฝ่ายคู่ของคุณก็เป็นไปได้นะคะที่ทำให้แบบ ก็ฉันอยากที่จะอยู่ใกล้กันอะก็ฉันอยากที่จะอยู่ใกล้เธอเธอจะอยากหรือเปล่าฉันไม่สนใจแต่ฉันอยากให้เธออยู่ใกล้ฉันอย่างนั้นนะคะก็เป็นไปได้นะคะ ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อยแล้วกันนะคะว่าใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงต่อมานะคะเมื่อพูดถึงความรักของคนที่มีคู่แล้วไปแล้วเรามาดูคนโสดกันบ้างดีกว่าความรักของคนโสดนะคะเริ่มต้นจากคนที่โสดสนิทก่อนนะคะจริงๆความรักของคนโสดเนี่ยมีโสดหลายสถานะนะมีโสดสนิทโสดสถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเริ่มต้นจากคนที่โสดสนิทก่อน สำหรับคนที่โสดสนิทนะคะคุณกำลังรอคอยใครบางคนอยู่กำลังรอคอยใครบางคนจนเบื่อแล้วแบบเฮ้ยเนื้อคู่เมื่อไหร่จะมาสักทีวะฉันรอมาต้อง30กว่าปีแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะมาสักทีเมื่อไหร่จะโผล่มาสักทีนึงอะไรเงี้ยค่ะรอจนไม่อยากที่จะรอแล้วนะคะ จะเป็นในลักษณะนั้นคือรอคนที่ใช่จริงๆแต่ว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะความรักของคนที่โสดสนิทนะคะไม่ได้โดดเด่นมาก ต่อมานะคะ เรามาดูคนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะ เปิดไพ่เพิ่มให้1ใบนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ได้ไพ่ใบนี้หมายความว่าบางทีอันนี้เรื่องราวอาจจะเป็นทั้งตัวคุณและตัวเขาหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกัน อาจจะมีเรื่องงอนอะไรบางอย่างอยู่ค่ะ แต่ว่าให้แน่ใจเอาไว้เลยนะคะ ว่าเดี๋ยวเขาก็มาง้อ ไม่ต้องเครียดไปว่าเดี๋ยวเขาแบบไปแล้วไปเลยไม่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็กลับมาง้อคุณ คุณกับเขาอะค่ะ ยังจะต้องเป็น feel เนี้ยค่ะ ต่อไปอีกตลอดในช่วงของเดือนมิถุนายน เปิดให้คำแนะนำเพิ่ม1ใบนะคะ ไพ่บอกว่าคนเรามักจะเสียใจในสิ่งที่ไม่ได้ทำมากกว่าสิ่งที่ทำลงไปเสมอค่ะ คำแนะนำที่ 18 นะคะ หมายความว่าถ้าคือนัดรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะไปง้อเขาอะก็ไปเลย หรือว่าอยากที่จะเข้าหาเขาก่อนอะทำเลยอย่ามีฟอร์มเยอะนะคะสำหรับชาวพฤษภเนาะและในขณะเดียวกันตัวชาวพฤษภเองด้วยความที่คุณเป็นคนธาตุดินอะคุณก็จะเป็นในลักษณะเนี้ยคือแบบจะไม่ค่อยเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อน นะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพกันบ้างสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะ ช่วงนี้ให้เรามาระวังอาการเหนื่อยง่ายค่ะ แล้วก็โรคหัวใจนะคะ โรคหอบหืดหรือว่าช่องทางเดินหายใจไม่สะดวกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไซนัส ระบบหายใจหรืออะไรต่างๆนานาให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูในเรื่องของ การงานกันบ้าง การงานแล้วก็ชื่อเสียงนะคะ ขอเปิดพร้อมกัน หยิบพร้อมกันทีเดียว2ใบเลย ในเรื่องของงานนะคะ ในช่วงนี้ คือไพ่ใบนี้มันเหมือนกับว่าไพ่การที่แบบว่า สุดท้ายอะไม่ว่างานอะมัน คือมันเหมือนมันเป็นฟีลของการขายตัวตนอะคือคุณอะจะไม่ยอมขายจิตวิญญาณอะเพื่อแลกกับเงินมันจะเป็นฟีลเนี้ยนะคะ คุณให้ความสำคัญกับอะไรบางอย่างมากกว่าเงินเสมอ อาจจะเป็นผลงาน อาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับงานของคุณอะซึ่งเอาจริงๆการอ่านไพ่แบบ general มันค่อนข้างที่จะยากนะคะ ตรงที่ว่าไม่รู้จะพูดยังไงให้มันเจาะลึกอะในเมื่อคนอะแบบหลากหลายอาชีพมากๆอะค่ะแต่ว่านี่แหละคือมันเป็นอะไรบางอย่างที่คุณจะ คือบางคนอาจจะเข้ามาเสนอเงินก้อนให้กับคุณก้อนหนึ่ง ซึ่งถามว่าเงินเป็นสิ่งสำคัญหรือเปล่า คุณก็คือสำหรับทุกคนเป็นสิ่งสำคัญหมดนะคะ เพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ คุณจะเลือกว่าถ้าเกิดว่าได้เงินแล้วมันไม่ได้ถ้าเกิดว่าได้เงินแล้วมันดูไม่ค่อยโอเคอะคุณก็จะไม่ทำอะค่ะ คุณก็จะเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองรักอะหรือว่าทำในลักษณะของคุณในเส้นทางวิถีทางของคุณนะคะ จะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ อันนี้คือใน part ของการงาน ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกันบ้าง คุณจะได้รับ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบไม่ได้คาดคิดหรือว่าไม่ได้ตั้งใจ บางทีอะค่ะ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมันอาจจะแบบไม่ได้เลื่อนถึงขั้นแบบโอ้โหแบบชัดเจนแบบเห็นได้ชัดอะค่ะ แต่มันเหมือนกับว่าการได้รับหน้าที่ แบบกระทันหันนะคะ การได้รับหน้าที่อะไรบางอย่างแบบกระทันหันแบบปัจจุบันทันด่วน เอาจริงๆเนี่ยในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะ บรรยากาศถ้าเกิดให้ณัฏฐ์พูด keyword หนึ่งคำสำหรับชาวพฤษภเนี่ยมันก็คือความกระทันหันและความ คาดการสถานการณ์ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงิน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนั้น ดังนั้นอย่าประมาทนะคะ อาจจะเป็นด้านดีก็ได้หรือไม่ดีก็ได้นะ อ่ะโอเคค่ะ ต่อมานะคะในเรื่องของโชคลาภค่ะ โชคลาภในช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดจะให้ณัฏฐ์พูดเนี่ยณัฏฐ์ก็จะตีไปว่าไม่แนะนำให้ซื้อไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ แต่ถามว่าซื้อได้ไหมซื้อได้ แต่ว่าโชคสมมุติว่าถ้า 100% นะคะณัฏฐ์ขอให้เปอร์เซ็นต์ของมันก็คือไม่ถึง 50% นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณแล้วก็การพิจารณาของตัวชาวพฤษภเอง ต่อมาค่ะ เรามาดูในเรื่องของความทุกข์ใจและความกังวลใจกันบ้างนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ความทุกข์ใจและความกังวลใจของคุณนั่นก็คือการทำงานร่วมกับผู้อื่น สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำงานได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในขั้นตอนเดียวด้วยตัวคุณเอง คุณจะค่อนข้างที่จะสบายใจมากกว่าการทำร่วมกับผู้อื่น เพราะการทำร่วมกับผู้อื่นมันต้องอาศัยทั้ง EQ IQ รุ่นนี้นั่นแบบเยอะแยะมากมาย คุณรู้สึกว่ามันดูยุ่งยากซับซ้อนมากจนเกินไป มันดูแบบเหนื่อยมากจนเกินไปสำหรับคุณ อันนี้คือสิ่งที่คุณกังวลใจนะคะ ทีนี้ขอพูดในเรื่องของจุดอ่อนกันบ้าง จุดอ่อนของชาวพฤษภเองนะคะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณนะคะค่อนข้างที่จะ คุณไม่ใช่คนที่ คือจริงๆถามว่าคุณบินเดี่ยวได้หรือเปล่า คุณบินเดี่ยวได้นะคะ เพียงแต่ว่าคุณก็ยังเป็นห่วงพะวักพะวนคนใกล้ตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่เสมอๆทำให้คุณไม่สามารถแบบไปแล้วมันไม่สุดอะนะคะ จะเป็นฟีลนั้น อันนี้คือจุดอ่อนของชาวพฤษภเองนะคะ ในช่วงของเดือนมิถุนายน ขอดูซิว่าไพ่คำแนะนำเนี่ยจะอยากจะบอกว่าอะไรนะคะ ไพ่คำแนะนำที่82 นะคะ บอกว่ายืนให้ได้ด้วยตัวคุณเองแล้วคุณจะภาคภูมิใจ ยืนให้ได้ด้วยตัวคุณเองแล้วคุณจะภาคภูมิค่ะ เท่านั้นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ ใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไง แล้วก็นอกเหนือจากดวงของคนทั้ง 12 ราศีแล้ว นัทยังมีดวงของคนทั้ง 12 นักษัตริย์ 12 เดือนเกิดด้วยนะคะ แล้วก็ดวงของคนทั้ง 7 วัน คุณสามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้ อีกอย่างหนึ่งนะคะ จะมี Pick a Card ด้วย Pick a Card ของณัฏฐ์นะคะ ไม่มีวันหมดอายุค่ะ คุณสามารถเข้าไปเลือกหัวข้อที่คุณถูกใจได้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าถูกใจฝากกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดให้ณัฏฐ์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ต้องลาไปแล้วจริงๆ เดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆ สวัสดีค่ะ